สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง นวัตกรรมการบริหารจัดการนะคะ ในยุคที่แบบอะไรๆก็เปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ ข้อมูลวันนี้เราก็กลั่นมาจากงานวิจัยรายงานหลายชิ้นเลยค่ะ เป้าหมายเราคืออยากจะเจาะลึกว่ามันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงสำคัญกับองค์กรยุคนี้ ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในบ้านเราด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือทำไมเขามองว่ามันเป็นเรื่องวิธีทำงานมากกว่าแค่เรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับผม ใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องความสามารถขององค์กรโดยรวมเลยนะ ไม่ใช่แค่โปรเจกต์เดียวจบ ซึ่งสำคัญมากจริง ๆ ครับสำหรับการแข่งขัน การอยู่รอดในโลกธุรกิจทุกวันนี้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคำว่านวัตกรรมการบริหารจัดการเนี่ย จริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรคะ มันต่างจากนวัตกรรมสินค้าบริการที่เราคุ้นๆกันยังไงบ้าง
ครับ ถ้าเอาแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะ มันคือการนำเอาวิธีปฏิบัติใหม่ ๆ หรือว่ากระบวนการทำงาน โครงสร้างการจัดการแบบใหม่ ๆ ที่องค์กรอาจจะไม่เคยทำมาก่อน มาปรับใช้ เพื่อให้องค์กรบรรลุเป้าหมายได้ดีขึ้นนะครับ จุดสำคัญคือมันต่างจากนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ตรงที่มันลอกเลียนแบบได้ยากกว่า
อ๋อ ลอกยากกว่า
ใช่ครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวของ NCD แต่ฝังอยู่ในวิธีคิด วิธีทำงานวัฒนธรรมองค์กรเลย ลองนึกภาพโตโยต้ากับระบบไคเซนดูสิครับ ที่เขาเน้นปรับปรุงเล็ก ๆ น้อย ๆ ตลอดเวลาจากทุกคนในองค์กร มันไม่ใช่แค่มีกล่องรับความคิดเห็นนะ แต่มันเป็นความเชื่อเป็น DNA ของเขาเลย
อืพอเห็นภาพเลยค่ะว่าทำไมถึงลอกยาก แล้วที่นี้องค์กรจะเริ่มทำเรื่องพวกนี้ได้ยังไงบ้างคะ มีแนวทางหรือหลักการอะไรที่น่าสนใจบ้างไหม
จริง ๆ มีหลายแนวทางเลยครับ แต่หัวใจสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลือกใช้เครื่องมืออย่างเดียว เช่น PDCA หรือ Lean หรือ Agile อะไรพวกนั้น
ค่ะ
แต่คือการเข้าใจหลักการที่อยู่เบื้องหลังมันมากกว่า อย่างการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking ที่เน้นความเข้าใจลูกค้าผู้ใช้งานแบบลึกซึ้งจริง ๆ ความเห็นอกเห็นใจ Empathy เหมือนเราเข้าไปนั่งในใจเขาเลย
อ๋อ เข้าใจผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง
ใช่ครับ หรืออีกแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ ตอนนี้คือ นวัตกรรมแบบเปิด หรือ Open Innovation คือไม่จำเป็นต้องคิดเองทำเองหมดทุกอย่าง เปิดรับไอเดีย รับทรัพยากรจากข้างนอกได้
เหมือนอย่าง AIS ที่เราเห็นว่าเขาจับมือกับพันธมิตรเยอะๆ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีเลย คือเขาใช้ประโยชน์จากเครือข่ายภายนอก การเลือกใช้ผสมผสานแนวทางต่างๆ ให้มันเข้ากับบริบทของตัวเองเนี่ยสำคัญมากครับ
แสดงว่าแค่มีกระบวนการมีเครื่องมืออาจจะยังไม่พอ เรื่องคนเรื่องวัฒนธรรมองค์กรนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะบทบาทของผู้นำ
ใช่เลยครับสำคัญที่สุดเลย ผู้นำนี่เปรียบเหมือนสถาปนิกเลยนะครับ คือต้องออกแบบ ต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มันเอื้อให้เกิดนวัตกรรมจริง ๆ ต้องมีวิสัยทัศน์ กล้าเป็นตัวอย่าง แล้วก็สร้างบรรยากาศที่คนรู้สึกปลอดภัย
ปลอดภัยหมายถึงยังไงคะ
ที่เขาเรียกว่าความปลอดภัยเชิงจิตวิทยา หรือ psychological safety นะครับ คือทำให้พนักงานรู้สึกว่า เออเขากล้าลอง กล้าเสนอไอเดีย กล้าที่จะเสี่ยง และที่สำคัญมากๆ คือ กล้าที่จะล้มเหลว
กล้าล้มเหลว ฟังดูน่าสนใจ แต่ก็แอบน่ากลัวนะคะ
ใช่ครับ แต่ต้องเป็นการล้มเหลวที่ชาญฉลาดนะ หรือ intelligent failure คือล้มจากการทดลองที่มีเป้าหมาย มีการเรียนรู้ ไม่ใช่ความผิดพลาดจากความสะเพร่าหรือไม่ใส่ใจ แล้วก็ไปลงโทษกัน อันนั้นไม่ใช่
พอพูดถึงวัฒนธรรมนึกถึงตัวอย่างอย่าง Netflix เลยค่ะ ที่เขาดังเรื่องอิสรภาพและความรับผิดชอบ แบบว่าจ้างคนเก่งมากๆ ให้อิสระเต็มที่ แต่ก็คาดหวังผลงานสูง แล้วก็สื่อสารกันตรงไปตรงมามาก
ใช่ครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างชัดเจนของการออกแบบวัฒนธรรมเพื่อขับเคลื่อนองค์กรเลย หรือถ้ามองอีกแบบก็คือ Toyota ที่เน้นเรื่องวินัยการปรับปรุงต่อเนื่อง Kaizen TPS มันก็จะคนละสไตล์กันไปเลย จะเห็นว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว Google เองก็เคยมี 20% time ที่ดังมาก ให้พนักงานใช้เวลาไปทำโปรเจกต์ที่สนใจ
ใช่ใช่ค่ะ เคยได้ยินเกิด Gmail มาจากอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่พอองค์กรใหญ่ขึ้น ก็มีความท้าทายในการรักษาตรงนี้ไว้เหมือนกัน ส่วนในไทยเราก็เห็นหลายองค์กรปรับตัวเยอะนะครับ อย่าง SCG ที่เน้น R&D แล้วก็ร่วมมือกับภายนอกเยอะขึ้น Open Collaboration หรืออย่าง Betragrow ที่มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ก็สะท้อนเทรนด์เรื่อง Digital Transformation กับ Open Innovation ที่ชัดเจนขึ้นในบ้านเรา
ฟังดูเหมือนจะมีแต่ข้อดีนะคะ แต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ ๆ มีความท้าทายอะไรที่องค์กรส่วนใหญ่มักจะเจอเป็นประจำไหมคะ
อุปสรรคคลาสสิกเลยครับ 1 คือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงจากภายในองค์กรเอง 2 คือวัฒนธรรมที่อาจจะกลัวความเสี่ยง ไม่กล้าลองผิดลองถูก
อืม เข้าใจได้ค่ะ
3 คือการทำงานแบบต่างคนต่างทำไม่เชื่อมโยงกัน ที่เรียกว่า silos 4 คืออาจจะขาดทิศทาง หรือกลยุทธ์ด้านนวัตกรรมที่ชัดเจนจากผู้บริหาร
เหมือนพูดอย่างทำอีกอย่าง
ประมาณนั้นครับ หรือบางทีผู้นำอาจจะพูดถึง แต่ไม่ได้สนับสนุนจริงจัง หรือทรัพยากรไม่พอ ซึ่งเรื่องทรัพยากรไม่พอนี่ จริง ๆ บ่อยครั้งมันเป็นแค่อาการนะครับ ไม่ใช่สาเหตุแท้จริง มันสะท้อนปัญหาเรื่องกลยุทธ์ หรือความมุ่งมั่นมากกว่า
น่าสนใจค่ะ แล้วมองไปในอนาคตล่ะคะ โดยเฉพาะเมื่อ AI กับ Big Data กำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะมาเปลี่ยนโฉมนวัตกรรมการบริหารจัดการไปมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห อันนี้จะเป็นตัวเร่งสำคัญเลยครับ AI กับ Big Data เนี่ย มันช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น แม่นยำขึ้นจากข้อมูลเชิงลึก ช่วยทำงานรูทีนซ้ำๆ ให้เป็นอัตโนมัติได้เยอะมาก หรือแม้กระทั่งช่วยสร้างโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ที่เราอาจไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้
ฟังดูเหมือนจะดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน องค์กรก็ต้องปรับตัวครั้งใหญ่เหมือนกัน ต้องการคนที่มีทักษะด้านข้อมูล หรือ Data Literacy มากขึ้น โครงสร้างองค์กรก็ต้องยืดหยุ่นกว่าเดิม คล่องตัวกว่าเดิม และก็ต้องคำนึงถึงประเด็นด้านจริยธรรมในการใช้ AI และข้อมูลด้วย อันนี้สำคัญมาก บทบาทของผู้จัดการก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะต้องบริหารทีมที่ผสมผสานระหว่างคนกับ AI
โห ฟังดูท้าทายขึ้นไปอีก
ใช่ครับ และทักษะที่ AI ยังทำไม่ได้ หรือทำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์ อย่างความคิดสร้างสรรค์ การเห็นอกเห็นใจ จริยธรรม วิจารณญาณ เหล่านี้จะยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีกครับ
สรุปแล้ว นวัตกรรมการบริหารจัดการนี่เป็นเรื่องของความสามารถโดยรวมขององค์กรจริง ๆ นะคะ ที่ต้องสร้างต้องพัฒนาต่อเนื่อง ต้องมีทิศทางชัดเจน มีกระบวนการสนับสนุน แล้วก็หัวใจสำคัญมาก ๆ คือผู้นำที่ต้องสร้างวัฒนธรรมให้คนกล้าคิด กล้าลอง กล้าเรียนรู้จากความผิดพลาดได้จริง ๆ มันคือเรื่องวิธีการทำงานอย่างที่ว่าไว้ตอนแรกเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ และอาจจะต้องทิ้งท้ายให้คิดต่อไปว่า ในโลกที่ AI กำลังเก่งขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ บางทีนวัตกรรมการบริหารจัดการที่สำคัญและท้าทายที่สุดในอนาคต อาจจะเป็นการหาวิธีผสานพลังการประมวลผลอันมหาศาลของ AI เข้ากับสติปัญญา อารมณ์ความรู้สึก และวิจารณญาณที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์ ให้มันลงตัวที่สุด องค์กรไหนที่หาจุดสมดุลตรงนี้เจอ หาทางประสานสองสิ่งนี้ได้ก่อน อาจจะเป็นผู้ชนะในเกมระยะยาวนี้ได้นะครับ